กลับเข้าสู่รายการคลินิกไทยจีนในเบรกสุดท้ายครับคุณผู้ชมครับเมื่อสักครู่นี้เราได้คุยกันถึงเรื่องของอัลไซเมอร์นะครับซึ่งเจาะลึกไปถึงเรื่องของอายุซึ่งนับวันนะครับผู้ที่เป็นโรคความจำเสื่อมหลงหลงลืมลืมต่างๆเนี่ยนับวันอายุไม่น่าจะถึงเกณฑ์ก็เป็นโรคนี้กันแล้วนะครับแต่ว่ามันก็มีวิธีแก้ด้วยเหมือนกันนะครับด้วยการ ไปทำกิจกรรมสันทนาการต่างๆมากมายเลยทีเดียวเมื่อสักครู่นี้นอกรอบเราได้คุยกันผมได้คุยกับคุณหมอนะครับแล้วคุณหมอก็แนะนำถึงอีกกิจกรรมหนึ่งนั่นก็คือการเต้นรำ นะครับ และก็ยังพูดถึงเรื่องของ นักเขียนที่ใช้ปากด้วยขอเรียนเชิญคุณหมอต่อเลยครับ
นักเขียน ใช่ใช่ใช่ ผมค่อนข้างจะชอบในประเทศจีนอยู่เรื่องหนึ่ง
ครับ
คนในที่นู่นเขาค่อนข้างจะ ชอบเขียนหนังสือ
ชอบเขียนหนังสือ
ครับ
ครับ
นะฮะ รู้สึกว่าผมเคยมาคุยที่นี่ครั้งหนึ่งนะฮะคือเวลานักเขียนเขียนคือพวกนี้เขาเขียน นะฮะผู้สูงอายุ
ครับ
เขาจะเขียนเรื่องของส่วนตัวบ้างเขียนเรื่อง วรรณกรรมอะไรสั้นๆแล้วก็
ครับ
ไป แจกไปตาม หนังสือพิมพ์
อืมครับ
นะครับ
คือจะได้ลงหรือไม่ได้ลงไม่รู้แหละแต่ก็ส่งไปก่อน
ก็ต้องสอง
ครับ
นะฮะคือพวกนี้มีความมานะ
ครับ
พอถูกตีคืนไม่เป็นไรแต่งใหม่
ครับ
ส่งอีกฉบับหนึ่ง
เออครับ
<laughs> คือหนังสือพิมพ์เขาเยอะและแต่ละหนังสือพิมพ์แต่ละฉบับเนี่ยเขาก็จะมีคอลัมน์
ครับ ครับ
เขาจะมีคอลัมน์สำหรับให้พวกกลุ่มพวกนี้
ครับ
เขาไปส่ง
อืม
นะฮะ แล้ว เกิดวันใด วันใดวันหนึ่งหรือจะยังไงก็แล้วแต่ ได้
ครับ
ออกหนังสือพิมพ์
อืม
นะฮะ ทางหนังสือพิมพ์เขาก็ มีค่าเขียนนิดหน่อย
ค่าเขียนอา ครับครับ
นะฮะ ปรากฏว่าไอ้ค่าเขียนนี่ยังไม่พอ
ครับ
นะฮะ กับที่เขา ไปซื้อหนังสือพิมพ์ทีเป็นร้อยฉบับ
อ๋อเก็บเลย
แจกเพื่อน
แจกเพื่อนอา
เฮ้ยนี่ผม
อันนี้เข้าใจได้เข้าใจ <laughs> แหมได้ออกหนังสือพิมพ์ทั้งทีเนาะ
ใช่ไหม
ครับ
คือการที่เขาได้เขียนถ้าพยายามเขียนอย่างนี้เนี่ยก็จะทำให้สมองได้ทำงานตลอดเวลา
ครับ อืม
ใช่ไหมฮะ
ครับ
เขาก็จะได้ทำงานตลอดเวลานี่ก็คือเป็นกิจกรรมตัวหนึ่ง
ครับ
นะเมื่อเร็วๆนี้ ช่วงนี้ผมมี เคสอยู่เคสหนึ่งนะเป็น นักดนตรี
ครับ
นะครับเห็นบอกว่าวันนี้ที่5เนาะ
ครับ
วันนี้ก็ไปออกทีวีเหมือนกัน ก็เลยคุยกับเขาเฮ้ย เขาเป่าแซกโซโฟน
ครับ
ผมจะเรียนรู้แซกโซโฟนได้ไหม
จะเรียน
อายุขนาดผมเนี่ย ผมชอบ
เขาอายุเท่าไหร่แล้วครับ
เขาอายุ30เองแต่ตัวผมอะ
30ทำไมเรียนไม่ได้อะ
เขาเรียนได้ตอนนี้เขาเป็นนักแซกโซโฟนอยู่แต่ตัวผมถามเขาว่าอย่างตัวผมเนี่ย
เออ ครับครับ
ผมจะเรียนได้ไหม
หมายถึงว่าคุณหมอเนี่ย
ใช่
แล้วเขาตอบว่า
เขาบอกว่าได้
เออ
เฮ้ย
ครับ
ไม่แก่เกินเหรอ
ครับ
เขาตอบอย่างนี้เลยเขาบอกสำหรับดนตรีแล้วไม่แก่เกินเรียน
ครับ ดังสุภาษิตที่ว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามอยู่ที่นั่น
<laughs> อยู่ที่นั่นแหละไม่เราเรียกไม่รู้
แต่สำเร็จหรือเปล่าไม่รู้ แต่พยายามได้ฮะ
ก็คิดอยู่เหมือนกันว่า เอ๊ะสัก ตอนนี้ การเรียนก็เยอะพอสมควรนะฮะพอถ้าจบการเรียนตรงนี้ไปแล้วผมอยาก
ครับ ครับ
จะเรียนเรื่องเพราะดนตรีอะไรสักชิ้นหนึ่ง
ครับ
ไป
ครับเชิญครับ
แก่ตัว
ครับ
นะ
อ่า ครับ
อยู่คนเดียวมัน
อ๋ออยู่คนเดียวได้
บันทึกตัวคนเราเองก็ได้
ใช่ใช่ใช่สุดท้ายแล้วก็หลุดคนเดียวได้คุณหมอครับนอกจากเรื่องของการสันทนาการแล้วนะอาหารได้ไหมครับเรื่องของอาหาร
นะ อาหารก็เหมือนกัน นะครับ
มีตัวอะไรกระตุ้นไหม
อาหารที่เรากระตุ้นเข้าวันครั้งก่อนเราพูดคุยแล้วอะไรที่มีรูปไต
ครับ ครับ ครับ
ก็คืออย่างพวกถั่ว
ถั่วกินพืชตระกูลถั่วได้
นะถั่วทั้งหลาย จากคุณถั่ว
แล้วมีคนบางประเภทไหมครับไม่ควรจะกินถั่วถ้ามีโรคอะไรบางอย่าง
มีครับ
ครับ
กลุ่มที่เป็น ตัวเป็นพวก
ครับ
ไตวาย ไตเสื่อม
อ๋อ ถ้าพวกเป็นพวกโรคไตต่างๆก็อย่ากินไม่ควรกินจำพวกถั่วแต่ว่าถ้าเกิดไม่ได้เป็นเนี่ยจะพืชตระกูลถั่วก็เป็นตัวกระตุ้น
โรคไตนะ ไม่ควร ใช่ ตัวกระตุ้นตัวบำรุงไตได้ดี
ไม่ให้ บำรุงกระตุ้นไตเพื่อที่จะส่งผลไปถึงเรื่องของอัลไซเมอร์
ใช่ครับ
นะครับเอาตอนนี้มีสายนอกก่อนเราต้องรีบแล้วคุณหมอเพราะเรามีเรื่องสรุปงานที่วัด
อ๋อ
เดี๋ยวลืมเลยขอเรียนเชิญครับคุณวราพรครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผม
ครับบอกอาการเลยครับ
ค่ะเคยโทรมาถามคุณหมอครั้งหนึ่งแล้วนะคะที่ว่า ปัสสาวะกลางคืนอ่ะ2 ชั่วโมงต่อหนึ่งครั้งอะค่ะ
อ๋อครับผม
แล้วคุณหมอแนะนำให้ทานแปะก๊วยคั่วนะคะ
ครับ ครับผม
แล้วคราวนี้ก่อนนอนเนี่ยค่ะ ทานยาที่ผสมน้ำผึ้งด้วยนิดหน่อยอะค่ะน้ำผึ้งอยากทราบว่าคุณสมบัติของน้ำผึ้งช่วยขับปัสสาวะด้วยหรือเปล่าคะ
ไม่ได้ช่วยขับปัสสาวะครับน้ำคุณสมบัติของน้ำผึ้งเนี่ยคือบำรุงลมปราณ
คะ
นะครับ
อยากทราบค่ะว่าน้ำผึ้งค่ะมีคุณสมบัติช่วยขับปัสสาวะด้วยหรือเปล่าคะ
ไม่มีครับไม่มีครับขับอุจจาระครับ เป็นยาขับอุจจาระไม่ได้ขับปัสสาวะ
ได้ยินไหมครับ
โทษค่ะไม่ได้ยินเลยค่ะ
ครับเป็นยาขับอุจจาระครับไม่ได้ขับปัสสาวะ
ไม่เกี่ยวกับขับปัสสาวะใช่ไหมคะ
ไม่เกี่ยวกับคำปัสสาวะครับ
ขับอุจจาระแต่ไม่ได้ขับปัสสาวะ
อ๋อค่ะแล้วก็แสดงว่าไตไม่ไตเสื่อมอย่างที่คุณหมอเคยบอกไว้
ครับผมแต่แพทย์จริงครับมันมองอย่างนั้นครับผม แล้วลองกินแปะกล้วยหรือยังครับ
ลองทานแล้วค่ะช่วยทานแล้วค่ะ
กี่ครั้งแล้วครับกี่วันแล้วครับ
ตอนนี้ก็ จากคืนที่ลูกคืนหนึ่งประมาณสัก4 ครั้งอย่างเงี้ยตอนนี้เหลือประมาณ3 ครั้งแล้วค่ะ
อ๋อครับกินมานานหรือยังครับ
อ๋อ
ค่ะ
กินมานานหรือยังครับ
ไม่ได้ยินค่ะคุณหมอค่ะ
กินกี่วันแล้วครับ
กินแปะกล้วยกี่วันแล้ว
อ๋อเพิ่งทานได้อาทิตย์หนึ่งอะค่ะ
โอ
อ๋อครั้บครับครับลองทานอีกสักพักหนึ่งเนาะ
ครับ
ค่ะค่ะ
คุณวราพรโทรมาจากจังหวัดอะไรครับ
ราชบุรีค่ะ
ครับผม
ราชบุรี ดูทาง จานดาวเทียมหรือว่าอินเทอร์เน็ตครับ
เป็นเคเบิลค่ะ
เป็นเคเบิลขอบคุณมากๆนะครับคุณวราพรครับแล้วก็ฝากที่อยู่ไว้นะครับเราจะส่งหนังสือไปให้ครับ
อ๋อคราวที่แล้วคุณหมอส่งมาให้แล้วค่ะหนึ่งชุดค่ะหนังสือสามเล่มค่ะ
แล้วจะเอาอีกไหม
ค่ะ
จะเอาอีกไหม
อ๋อไม่ต้องแล้วค่ะ
โอเคได้ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ครับ ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
แหมแสดงว่าเป็นแฟนรายการเหนียวแน่นเอาไว้ต้องเชิญมาแวะมาแวะจะมากรุงเทพแล้วแวะมาแล้วกันนะครับเรามาคุยกันนิดนึงครับเราจะหยุดเรื่องของตรงนี้ไว้ก่อนไหมแล้วไปคุยกันต่อนะครับเรื่องอัลไซเมอร์ถือว่ายังไม่จบนะครับเป็นตอนที่เท่าไหร่ไม่รู้
ครับ ครับ ครับ
<laughs> เมื่อตลอดเดือนธันวาคมที่ผ่านมานะครับ ทางด้านของแพทย์แผนจีนแล้วก็รายการของเรานะครับก็ไปจัดงานกันที่วัดนาคปรกนะครับตลอด1เดือนเลยนะครับวันจันทร์และวันศุกร์
วัดนาคปก วันสามวัน
วันจันทร์และวันศุกร์นะครับ
ครับ
9 ครั้งนะครับเรียกว่าไปฝังเข็มให้ฟรีเลยนะครับ
เก้าครั้ง ครับ
ถ้ามีภาพขึ้นก็อยากให้ขึ้นภาพประกอบไปด้วยนะครับ คุณหมอครับภาพรวมของการจัดงานเป็นยังไงบ้างภูมิใจไหมครับ
ก็ผ่านไปด้วยดี
ครับ
นะครับ <coughs> การจัดงานใหญ่แต่ละครั้งการจัดงานอย่างนี้แต่ละครั้งเนี่ยก็ค่อนข้างจะตุ้มใจก็ตุ้มตุ้มต่ำต่ำพอสมควร
ครับ
นะฮะเพราะว่า คนที่เข้ามานี่วันหนึ่ง เฉพาะในการรับการรักษาเนี่ย400-500 คน
ครับ
นะฮะแล้วก็มีญาติพี่น้องมีอะไร
มาไกลๆกันเนี่ยมาจากไหนกันบ้างฮะ
มางานกัน ปีนี้ที่ตากก็จะมา
จังหวัดตาก
จังหวัดตากมามีชุมพรมา
โอ้ โห
นะครับ
อุตส่าห์มา
ครับผม
ครับ
แต่ <coughs> ก็ผ่านไปด้วยดีนะฮะ
ครับ
จากตัวเลขของเคสเนี่ย ในเวชระเบียนนะฮะประมาณ
ครับ
1,000 เคส
ในเวชระเบียนประมาณ 1,000 เคสเพราะว่าคือการมามันต้องมาต่อเนื่อง
1,000 เคส มาต่อเนื่อง
นะครับ9 ครั้งนี่
นะฮะ 9 ครั้งบางคนก็มาแล้วก็มีติดธุระก็ไม่ได้มา
ครับ
บางคนมาช่วงต้น นะฮะแล้วก็ติดธุระก็ไม่ได้มาช่วงปลายแต่ก็มีบอมีเยอะที่มาตลอด9ครั้งก็มี
ครับ ครับ ครับ
นะฮะคนอยู่ใกล้ๆแถวนั้น
อืม
นะครับ
ครับ
ก็ สำเร็จรุ่นได้
แต่อย่างน้อยๆเนี่ยก็เป็นการที่ ทำให้ ผู้คนทั่วไปเนี่ยเข้าใจ เรื่องของศาสตร์ของแพทย์ของการฝังเข็ม
ครับ สักของ มาฟังเข็ม
นะครับว่า
นะฮะ ฟังเข็ม
9 ครั้งเนี่ยมันเห็นผลนะแล้วที่สำคัญคือถ้าคุณยิ่งทำต่อเนื่องเนี่ยมันก็จะยิ่งหาย
ครับ
มีใครเหลือพอ เริ่มต้นปุ๊บพอจบ9ครั้งเนี่ย
ครับ
เฮเลยไหมฮะแบบ
ก็สมมาจากเฮ
ครับส่วนใหญ่คนปัจจุบันเป็นโรคอะไรกันครับ
นะฮะ สุดท้าย ที่เนื่องจากว่าช่วงนี้เราจัดอยู่หลัง
หลังน้องน้ำ
หลังน้องน้ำครับ
น้องน้ำท่วมครับ
กลุ่มที่มาบ่อยมากที่สุดก็คือกลุ่มปวด
ปวด
หลังปวดเอว
ครับเพราะอะไรครับการปวดของเขาเนี่ยนั่งเฉยๆเพราะว่าไม่ได้ออกกำลังกาย
นะฮะปวดหลังปวดเอวปวดหัวเข่า ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ครับออกกำลังกายมากไป
เพราะว่าขนดิน
คนซีคนที่เขาใช้คนของ
<laughs> ออกกำลังกายมากไปนะครับก็เลยปวด
ครับนะ กลุ่มเครียดก็มาเยอะปีนี้เครียดก็มาเยอะ
ใช่เครียด
นะฮะคุณนะเราก็จะ
ครับ ก็น้ำมันท่วมอ่ะมันก็เลยเครียด
น้ำท่วมนะฮะคนเครียดก็มา
เพราะฉะนั้นฝังเข็มเนี่ยมันก็แก้ได้แก้ปวดแก้เครียดได้
เครียดอะไร ใช่ใช่ใช่นะฮะแล้วก็
ครับ
จริงๆแล้วกลุ่มปวดเนี่ยก็เป็นกลุ่มที่ กลุ่มค่อนข้างจะเยอะเยอะอยู่แล้วในนั้น
ครับ
เมื่อวาน คนไข้เขามารายงานบอกว่าเข้าไปใน YouTube
เข้าไปในเว็บไซต์ YouTube
เว็บไซต์ YouTube นะฮะ
ครับ
ไปเจองานของเรา
ครับ
นะฮะผมว่าใครเป็นคนโพสต์ บอกเขาเช็คแล้ว
ครับ
thetcctv
อ๋อ
<laughs> ของเรานั่นแหละ
ครับเดี๋ยวต้องเช็คนิดนึงต้องเช็คนิดคือปกติแล้วก็มีการรายงานข่าวตลอดนะครับ
ที่นี่เป็นคนโพสต์ขึ้นไป คือผมไม่แน่ใจว่าที่นี่โพสต์ขึ้นไปหรือว่า
ครับ
คนบางคนเขาตัด งาน
ครับ
รายการเราโพสต์ขึ้นไปนะฮะคนคิดเข้าไปเยอะพอสมควรนะครับบอก
อืม ครับ
นะฮะเข้าไปดู
เดี๋ยวจะเช็คให้เดี๋ยวจะเช็คให้แต่ว่าปกติอย่างรายการของเราถ้ามีการทำข่าวก็ขึ้นอยู่แล้ว
ขึ้นอยู่แล้วนะ
นะครับแต่ว่าขึ้นนี่ มีจะไปลิงก์กับ อะไรเนี่ยต้องหรือว่าใครดึงเราไปลงเนี่ยก็ยังไงขอบคุณแทนด้วย
ใช่ <laughs> แต่เขาบอกว่าคนที่เข้าไปคิดดูนี่
<laughs> นะครับ ครับ
ค่อนข้างเยอะ
ครับ
ค่อนข้างเยอะนะค่อนข้างเยอะ
ครับ
นะครับก็เลย
งานนี้ ถือว่า เขาเรียกว่าอะไรดีอะโอเคยิ้มคนจัดงานยิ้มเลย <laughs> มีต่อแน่นอนใช่ไหมครับ
คงจะมีต่อเราทำมาแล้วปีนี้ปีที่10น่าจะ10หรือ11 นะครับเพียงแต่ว่าสถานที่ต่างกันไปเรื่อยๆ
ครับ ครับ ครับ
นะฮะช่วงแรกๆเราอาจจะอยู่ในเรือนจำ
อืม
นะฮะเราไปดูแลคนในเรือนจำ
ครับ
นะฮะ พอในเรือนจำเขาเห็นว่า หมอฝังเข็มช่วยได้จริง
ครับ
นะฮะ ก็ลงทุน
อืม
นะฮะ มีตั้งตำแหน่งหมอฝังเข็มไว้คนหนึ่ง
อ๋อเหรอ
<laughs> ในเรือนจำนะฮะ
ครับ
ก็ ถ้าเขามีหมอแล้วเราก็ไม่จำเป็นนะฮะเราก็ออกมาเราก็ไปวัดบ้างไปตามสถานที่ต่างๆนะปีละครั้ง
อ๋อ ครับ อ๋อ
นะแล้วแต่จังหวะ
ครับ
ช่วงไหนที่อำนวยเราก็
ครับ
ทำต่อไป
ครับผมเอาละครับทีม
นะครับหรือว่าหน่วยงานไหนถ้าอยากจะ ต้องการ จะทำพวกนี้ก็บอกได้
หน่วยแพทย์เคลื่อนที่ฝังเข็ม
ใช่นะฮะติดต่อมาได้
ครับผม เอาละครับวันนี้ ครบถ้วน1ชั่วโมงเต็มนะครับกับเรื่องของไตและ เกี่ยวเนื่องไปถึงเรื่องของอัลไซเมอร์นะครับและซึ่งเราจะมีการพูดคุยกันต่อในวันพรุ่งนี้
ครับ
นะครับ
พรุ่งนี้
เพราะฉะนั้นเตรียมตัวให้ดีสำหรับคนที่มีคำถามนะครับวันนี้ขอบคุณมากสำหรับทุกสายที่โทรศัพท์หรือว่า SMS เข้ามานะครับวันนี้คลินิกปิดแล้ว 10 โมงตรงนะครับแล้วก็คุณผู้ชมสามารถที่จะไปดูซ้ำได้อีกครั้งหนึ่งในเวลา 2 ทุ่มถึง 3 ทุ่มของ วันนี้นะครับวันนี้พรุ่งนี้มาพบกันต่อในเวลา 9 ถึง 10 โมงเช้าครับวันนี้ขอบคุณมากครับคุณหมอครับ
ครับสวัสดีครับ
และขอลาคุณผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ